เอาละ เอ้ย โทกะ skin ซ้ำมีอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ด้วย ออร่า อะไรเนี่ยเฮ้ยจะ unlock อะไรอ่ะ เฮ้ยสีลุงอีกแล้วทุกคนโทกะมาโอ้โอ้โห สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะ My Hero เกมนี้ ผมจะไม่เล่นให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ วันนี้ฮะเราก็ กำลังอยู่เอ่อช่วงทดสอบเลยนะครับซึ่งผมก็ยังปรับเสียง เอ่อเสียงเพลงไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวมันก็เลยจะได้ยินเสียงเพลงดังกว่าผมนะ ก็ไม่ได้คิดจะปิดหมดหรอกนะ โอเค มา อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ skin โลส มีอะไรผมเก็บไหม ไม่มันมีอะไรให้กูปล้นสะดมมาแบบ open
This looks useful.
แม่ผมนี่เก่งเรื่องการปล้นสะดมชาวบ้านเขาเลย
This looks useful.
อะไรครับนะเจอะไรเนี่ย
This looks useful.
เดี๋ยวนะ มันก็มีปุ่มให้กดนี่หว่าทำไมผมไม่กดวะ
This looks useful.
เออมี มิโดริยะอ่ามีของแก๊งตัวอะไรแล้วนี่คือใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ย skin โทกะ skin ออไม้ บาคุโกทำไมสีมัน มันมันเด่นอย่างวะ โคตรเด่นเลยแก บาคุโกมันเด่นมากทุกคน โอ้มีตัวนึงครับโอ้ผมสามารถเล่นได้ไหม อ่าผมจะเล่น ผมเพิ่งได้ skin มาไงผมก็อยากเล่นนะครับ แต่ว่ามันปลดล็อก <laughs> มันต้องเล่นปลดล็อก ผมอยากเล่นเลย
Stabbity stab stab!
เพราะว่ามันต้อง มันต้องปลดล็อกใช่ไหม ผมถึงเล่นได้ มันล็อกผมอยู่ มันล็อกอยู่ก็
Let's give the signal.
เอาของนี้ไปเล่นดีกว่าดาบีแล้วก็ costume อ่า costume costume
Make sure to listen.
อ่าสวัสดีจาน โอเค มันก็เฉยเอองั้นก็เอออะไรของเอวะเนี่ย costume อะไรของเอวันเนี้ยปวดหัวเลยฟังกันนะ
Make sure to listen.
อ่าอันนี้ซื้อของ
Make sure to listen.
ไม่สน ไม่สนไม่สนโรโอ้กาชา โอกาสก็คือห้าโอ้โหสุ่มได้ประมาณห้ารอบไปโอ้มึงกินโลกูไม่พอมึงกินนี่ตรงนี้ของกูด้วยเหรอไอ้เหี้ยอ๋อมีแบบไปใช้แบบใช้ตั๋วก็ได้ใช้ตั๋วก็ได้เออพูดว่าโอ้มันใช้พร้อมกันโอ้ไม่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 มันมันใช้มันใช้แอบมันใช้แอบ
You feeling lucky?
ทำไมกูเห็นไอ้ตัวนี้แล้วรู้สึกไม่ไม่ไม่ lucky เลย
Hmm?
โอ้มีแอนิเมชันด้วยอ่าเอากันเข้าไป
I am here!
เฮ้ยเรนโบว์อ่ะอันนี้ดีป่ะ <laughs> แต่ว่าออกมามันมีเรนโบว์นะโอเคไม่ใช่ธาตุที่แรงมากขนาดนั้นเกลือ แน่นอน
Okay, okay.
นั่นไงกูว่า <coughs> ได้ซ้ำด้วยฮะโอ้ยได้ดาบีตะกี้เมื่อกี้นี้ด้วยเหี้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยเอามาอีกสโลนกูสูไปเรื่อยแหละเนาะเอาละครั้งนี้ได้อะไรครับเนี่ย
Hmm?
ไหนดูซิคนเดิมฮะทุกคน
I am here! Smash!
เดิมว่ะเลยแน่นั่นไงเอ้ยได้โทกะโทกะอันนี้เป็นกะชุดใช่ไหมได้เจทวันด้วยนะทุกคนน่าสนใจอยากเล่นเหมือนกันแต่ว่ามันมันล็อกไงกูเลยเล่นไม่เล่นไม่ได้คือมันล็อกมันล็อกเท่ากับเล่นไม่ได้เนาะไปผมอยากเห็นเอ่อแบบแอนิเมชันสวยๆอ่ะ <laughs> ผมอยากเห็นแอนิเมชัน
This'll be good.
อ้าวดีบาคุโกไปดิชัดจังคือถ้าหากมีเอ่อเออตัวละครแบบฉาก cutscene ที่แบบตัวละครพูดนะเอ้ยอันนี้แหละลงดีแน่นอนทุกคนดูมือเขาไว้ดูแขน
Smash!
ความอืมนี่ดูมือเขาไว้นี่เรียบร้อยระเบิดตู้
Finished!
อื
Thank goodness!
ม เฮ้ย
Yes!
อู้สีทองสอง <laughs> เฮ้ยสีลุกสองกันเชียร์เลยอ่าอ๋ออันนี้คือแบบไม่ skip เนาะอ๋อเมื่อกี้นี่ผม skip ซะเต็มที่เลยนี่อะไรโอ้โหไม่โดริยะอีเชี่ยโคตรเจ๋งชุดคุณครู โอ้โห เออ นี่อะไร โอ้โหซิลเมนแมน Voice Chat มีสุ่มกาชา Voice Chat ด้วยเหรอ เออ ไอชี้โคตรโหดเลยเกมนี้ ชุดมันประหลาดไปหน่อยปะวะสีมันอะ อ่า สุดท้ายครับ บาคุโกสภาพยุยี่ <laughs> ผมได้บาคุโกสภาพยุยี่มาได้ไงวะเนี่ย โอ้ยเชย เนี่ยอย่างน้อยผมก็ได้โทกามาทุกคนโอ้ แต่ว่าไอ้บาคุโกสภาพยุยี่มันเป็นตัวหน้ามันเป็นตัวแบบ ตัวหน้าตู้เนาะแต่มันมีให้สุ่มเนาะ ก็ดีมั้ง เออเอาเอาไปเอาไป ตรงตัวกาชาสกีผมก็เพิ่งเคยมาใช้ตัวกาชาสกีวันแรกเลย โอ้โหรู้เลยเกลือแน่นอนนั่นไงว่า มีดาบีนั่งไอ้ไอ้ ไอ้ชื่ออะไรวะกูลืมชื่อแล้ว ไอ้ไอ้ที่ตัวติดเอาเอามือเอามือติดหน้าเลยผมลืมชื่อแล้ว ผมลืมได้ไงวันนี้เดี๋ยวช่างมันเถอะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นไอ้ตัวนั้น เอาล่ะ
Hmm. What'll it be?
เอ้ย รอบนี้เป็นโทกะครับ มันจะมือลุกไหมเรามาดูกันแต่ที่รู้ๆบาคุโกมันมือลุกไหม
I am here!
ใช่เชี่ยมึงไม่ลุงว่ะสัส เอ้ย โทกะ skin ซ้ำมีอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ด้วย ออร่า อะไรเนี่ยเอ้ยเจ๊ unlock อะไรอ่ะ เฮ้ยสีลุงอีกแล้วทุกคนโทกะมาโอ้โอ้โห อะไร เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ทำไมทำไมมันแปลกๆวะ สามอันแล้วนะสามตัว ผมสุ่มได้สามตัวทุกคน สกีผมสุ่มได้สามตัว โคตรบ้า เดี๋ยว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 กูกูเริ่มกูเริ่มรู้สึกว่าเอ่อโทกะมันเริ่มมีดวงสมพงษ์กับผมแล้วเดี๋ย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 ว กูช็อกเลยเชี่ยคือโทกะผมก็เล่นไม่ได้ด้วยไงปัญหา คือโทกะผมก็เล่นไม่ได้ไง เนี่ยมันล็อกอยู่ ผมจะเล่นไงสื่อ ก็เล่นไม่ได้ไง ผมเลยผมเลยผมเลยก็ต้อง ดาบิไง แล้วแล้วทำไง คือผมจะเล่นแล้วอ่ะ
Show them their place.
แล้วผมจะเล่นแล้วมันต้องทำไงต่อพี่ ผมผมไม่รู้อ่ะ เออ อ่าต้องรอเพื่อนอ่ะ ผมต้องมีเพื่อนใช่ปะ ผมต้องมีเพื่อนใช่ไหม โอ้โหแย่เลย ไอ้เชี่ยแป๊บนึงนะ วันนี้ไม่อยากเล่นเกมแล้วอะ <laughs> สุ่มสุ่มกาชาดีจัดจนจนขี้เกียจเล่นแล้วตอนเนี้ยกูกูไม่มีอารมณ์เล่นละ <laughs> กูดูแบบไม่มีอารมณ์เล่นแล้วตอนนี้คือแบบ ปิดมาก <laughs> คืออันนี้คือหาห้องอยู่เนาะ อันนี้คือแบบผมอัดตอนเช้าด้วยไง สภาพผมก็ตอนนี้ก็แบบ เพิ่งตื่น แต่โทษทีผมผมตื่นตอนเช้าผมก็ สภาพผมก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้มันไม่มีคนจะเล่นเลยอ่ะ โอ้ไม่มันเลย ไม่มันเลยคุณเด้อ เฮ้ย แรงกิ้ง <laughs> โอ้ยมันต้องแรงกิ้งดีครับ ทำไมเหรอเผื่อมีคนแบบเข้ามาแบบตึกๆไง กูจะได้ให้เขาแบกเออ